ชื่อพื้นเมือง บัว ชื่อวิทยาศาสตร์ เนลัมโบ นูซิเฟอรา แกร์ตเนอร์ ชื่อวงศ์ เนลัมโบนาซีอี ลักษณะของบัว เป็นไม้ล้มลุก มีเหง้าและไหลอยู่ใต้ดิน โดยเหง้าหรือรากบัวเป็นท่อนยาว สีออกเหลือง เมื่อตัดขวางจะมีรูหลายรูสำหรับไหลบัวหรือหลดบัว เป็นส่วนของหน่อบัวที่งอกออกมาพร้อมโตเป็นลำต้นได้ สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการใช้เมล็ดและการแยกไหลบัว ใบเป็นใบเดี่ยวรูปทรงรี ขอบใบเรียบและเป็นคลื่น ถ้าเป็นใบอ่อนจะลอยปริ่มน้ำ ส่วนใบแก่แผ่นใบจะชูขึ้นเหนือน้ำ ดอกเป็นดอกเดี่ยว มีสีขาวและสีชมพู มีกลิ่นหอม จะเริ่มบานในตอนเช้า โดยดอกจะออกมากในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนธันวาคม ฝักมีผลหรือเมล็ดสีเขียวกลม รูปกลมรี มีดีบัวหรือต้นอ่อนอยู่ด้านในเมล็ด ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตร มีใบอ่อนสองใบ สีเขียวเข้ม หรือสีเขียวอมเหลือง ประโยชน์ของบัว ใบสดหรือใบแห้ง ต้มกับน้ำเปล่าช่วยลดความดันโลหิตสูงและลดไขมันในเส้นเลือด นอกจากนี้ยังสามารถนำไปช่วยห่อขนมหรืออาหารได้อีกด้วย รากบัวนำมาเชื่อมเป็นของหวาน ต้มน้ำตาลหรือต้มจืด และยังมีสรรพคุณช่วยแก้ร้อนใน พร้อมบำรุงร่างกาย สายบัวช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง บรรเทาอาการท้องผูก และสามารถนำมาทำแกงต้มต่างๆ เช่น แกงส้มได้อีกด้วย ไหลบัวมีเส้นใยมาก ช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยบำรุงหัวใจ นิยมใส่ในยำ เม็ดบัวสด นำไปต้มน้ำตาลอบกรอบ ช่วยบำรุงเลือด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสมอง บัวเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดจ้า และต้องได้รับแสงอย่างน้อยวันละไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมง หากปลูกในร่ม บัวจะให้ดอกน้อยหรือไม่ให้ดอกเลยก็มี ดินปลูกต้องใช้ดินเหนียว มีธาตุฟอสฟอรัสสูง ไม่แนะนำใช้ดินที่มีอินทรีย์วัตถุยังไม่สลายตัวดีเป็นวัสดุปลูก น้ำต้องสะอาด